หมู่บ้านช่วง ช่วงสายๆเนาะค่ะ ได้เอาฟาง <coughs> ฟางมาปิด <coughs> ขอบสระเพื่อกันดินพัง กันน้ำฝน กันดินพัง <coughs> เนี่ยค่ะ กะได้ผลอยู่ค่ะ ได้ผลถือว่าได้ผล แล้วกันแก้ปัญหา แก้ปัญหา แบบกระทันหัน คันเราปลูกหญ้าก็สิรอ รอ รอโดน คือถ้า ถ้ามีฟางหลายๆนะคะ ขุดสระใหม่ๆ ขุดคลองใหม่ๆน่ะ ใส่ฟางเลย ขุดเสร็จใส่ฟางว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 างไว้ กันได้หลายเลย กันได้ ฝน แต่ว่าฝั่งนี้นี่สิเป็นดิน ดินทั้งดินที่ถมไว้นะคะ พังลง แล้วก็มาทับกับฟาง คันบ่ติดฟางนี่ ดินลงไปในสระนี่ โอ้ย บ่ต้องพูดถึงเลยค่ะ มากมายก่ายกอง เนี่ย มันยังว่ามันติด ติดฟางที่เขากบไว้อยู่ พอดีมาถ่วมโคนไอ้ โคนกล้วยหอมทองซ้ำบัดนี้ หาฝนเซาก็สิได้มาขุดดินออกจากกล้วยหอม เพราะว่ากล้วยหอมเพิ่ง เพิ่ง เพิ่งปลูก ถ้าดินมันกบน่ะค่ะ มันสิเน่า เราต้องเอาดินออกจากโคนเขาก่อน ต้องให้เขาประมาณหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนให้เขาเดินรากได้ เขาจังสิกบโคนเขาอีกรอบนึงสำหรับกล้วยหอม นะคะ มิดมาเลยดินจากข้างบนลงมา ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการโกยดินออกจากโคลนกล้วยหอม เห็นไหมคะ ต่อดินข้างบนลงมาข้างล่างหมดเลย ไม่เป็นไรเราแก้ได้ ขุดดินออก ประมาณเดือนสองเดือนเราต้องใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้งัวเนาะค่ะ ตอนนี้ต้องปล่อยให้เขา อยู่อย่างธรรมชาติ ยังไม่ต้องทำอะไร ยังไม่ต้องใส่ปุ๋ย ดิน ดินจากที่เราถมไว้เพื่อที่จะปลูกกระท่อมนะคะ มันก็ไหลลงมาช้า เดี๋ยวต้องโกยดินออกก่อน ขอบคลองนะคะเนี่ย <coughs> คลองเราจะเตรียมจะน้ำจากน้ำเจาะใต้ดินอย่างเดียวแล้วก็เปิดไส้ น้ำฝนคงบ่พอดอกค่ะ นี่เป็นฟางที่อยู่ขอบ บ่สั่นดินนะ ดินตรงนี้ ดินตรงเนี้ยไหลลง ถ้าไม่ติดฟางไหลนู่น ลงสาแล้ว เมื่อวานกันไว้ทันอยู่ซ้ำนี่ กกยาง กกยางใหญ่สดชื่น ต้นบักใหญ่ ฟ้าก็มืด ฟ้ามืดเหมือนฝนจะตกอีกหนึ่งวัน มื้อนี้คงสิดูแล้ว คือสิไปเฮ็ดหยังบ่ได้อะค่ะ ต้องรอฝนก่อน ต้องรอฝน ไม่เป็นไรดีกว่าฝนไม่ตก ไม่ใช่ปัญหาตกมาเลย บ่มีถ่วมหน้า <coughs> นี่ไร่ตรงกลาง ไร่ที่เราจะทำสวน ทำสวนผลไม้ สวนไม้ยืนต้น เห็นบ่ค่ะ ทางขอบเฮาก็บ่ได้ บ่ได้กั้นขอบ บัดนี้เวลาฝนลง เวลาฝนมาสิ มันลงทางข้างคลองเลยนะคะ น้ำสิบ่ท่วม แต่ว่าคันสิหว่านข้าวปลูกข้าวเฮาก็ต้องกั้นนาน้อยๆไว้ทางข้าง เพื่อกันน้ำบ่ให้น้ำออกก็ได้ เพราะว่าปีนี้คงสิให้เพิ่นหว่านข้าวก่อน ตรงกลางนี่ก็สิหว่านข้าว กั้นคูน้อยๆ แบบนี้เนาะค่ะ น้ำสิบ่ได้ไหลลงนี่ แต่พอวันนี้เราได้เห็นแล้ว ว่า น้ำไม่มีขังเลย <coughs> แต่ด้านนอก ที่เราจะหว่านข้าว ที่มีคั้นอยู่ค่ะ คู่ข้างนอกรอบ สิมีน้ำ เพราะว่าน้ำมันไหลออกไปไม่ได้ อันนั้นก็เหมาะกับการทำนา อันนี้คือเป็นแผนอีหลีที่วางไว้เนาะค่ะ แต่ถามว่าน้ำตกมาหลายๆน้ำสิท่วมนาบ่ บ่มีท่วมค่ะ เพราะว่าคลอง คลองน้ำเฮาขุดไว้หลาย ขุดไว้ยาว ขุดไว้หลาย น้ำอยู่นาก็สิไหลลงคลองหมด